ข้อ11นะ กำหนดให้ A B C เป็นเซต โดยที่ A intersect B เนี่ย อันนี้เครื่องหมายนี่คือ subset นะ เป็น subset ของ B intersect C แปลว่า A sec B มันเล็กกว่า หรือว่ามันเท่ากันก็ได้คำว่า subset นะฮะ กับ B sec C นะครับ ถ้า NA เท่ากับ25 NC เท่ากับ23 NB sec C เท่ากับ7 NA sec C เท่ากับ10และทั้งหมด union กันเท่ากับ49แล้ว จงหาว่า NB มีค่าเท่าไหร่ คำตอบมีหลายค่าก็คือ10กว่า11 14 15 18ข้อนี้ทำได้2วิธีคือ1แทนสูตรใช่ปะ2คือวาดรูปอะ ที่ให้เวลาน้องทำก่อน แทนสูตรไปเรื่อยๆNA บวก NB บวก NC ใช่ไหม ลบ NA intersect B ลบ NA intersect C ลบ NB intersect C แล้วก็บวก NA intersect B intersect C อ่ะนี่คือสูตรถูกไหมแล้วไงต่อ
เรารู้ R N A กับ N C แล้วก็
เราดูข้างซ้ายด้วยข้างซ้ายคือ49 NA เรารู้ว่ามันคือ25 NB อยากจะหา NC คือ23แล้วไงต่อ
เราก็ N A
เอา B sec C ก่อนก็ได้
R
ใช่ไหมB sec C
ได้
-7อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะเขียนให้มันตรงตัวนะ-7แล้วไง
เราก็
A sec C ได้10แล้วก็-10อยู่ตรงนี้แล้วไงอีก แล้วก็จบแล้วอย่างนี้เหรอ ใช่ป่ะน้องคิดเลขนี้ใช่ป่ะ คือตอนเนี้ย มันมีปัญหาอยู่นิดนึงคือมันเหลือใช่ไหมล่ะมันเหลือตัวไหน มันเหลือตัวนี้ กับตัวนี้ใช่ไหม เพราะว่าตัวนี้ใช้ไปแล้วตัวนี้ใช้ไปแล้ว ตัวนี้ใช้ไปแล้วตัวนี้ใช้ไปแล้วตัวนี้คือเขาถาม ยังไงดี คือเอาล่ะคือตอนนี้เรารู้แล้วว่าตัวที่มันมีปัญหาคือตัวที่ขีดเส้นใต้ของตัวนี้ แล้วไงต่อ แล้วไอ้เลข15เธอคิดมาได้ไง <laughs> เธอคิดว่าตรงนี้เป็นเลข0ใช่ไหม ใช่ปะ อ่ะสมมุติว่าพี่คิดว่าเลขนี้เป็นเลข0โอเคไหม พี่แก้สมการนะ สมมติก่อนนะ พี่แก้สมการพี่ก็เอาเท่าไหร่วะ25บวก23เป็นเท่าไหร่นะ25บวก23เป็น48ใช่ไหม48ลบ10 48ลบ10เหลือ38ลบอีก7ลบอีก7เหลือเท่าไหร่31ใช่ป่ะ ถูกไหมเท่ากับ49เพราะนั้น NB ก็คือเท่าไหร่ฮะ18ใช่ป่ะ ถ้ามันเป็น0นะแล้วไหนดูซิ18มีช้อยด้วยนะคือช้อย4โอเคไหม นี้คำถามคือแล้วที่น้องคิดได้15เนี่ยเลข15มาได้ไง <laughs> คือพี่บอกว่าเลข18มาจากการที่พี่มั่ว ว่าไอ้ขีดเส้นใต้2ตัวให้เป็นเลข0โอเคป่ะ แล้วเลข18น้องมาได้ไงเอ้ยโทษทีแล้วเลข15น้องมาได้ไง เอากระดาษที่คิดเมื่อกี้มาดูสิ
กดเมื่อกี้ทำได้ไหม
ไม่เป็นไรพี่ประเด็น
กด
ที่เราสอน หลักการทางคณิตศาสตร์เพิ่มเติมให้ หลักการนี้ ใช้ได้ไปจนถึงน้องทำงานเลย นะถ้าน้องทำงานในสายที่เป็นสายวิทย์นะครับ อาจจะไม่ใช่สายวิทย์ก็ได้แต่สายที่มันใช้เหตุผลนะโอเคป่ะที่ไม่ได้เป็นแบบเป็นศิลปินร้องเพลงอะไรเงี้ย นะ อะไรที่มันใช้เหตุผลนะฮะที่ไม่ใช่ความสวยงามไม่ใช่ศิลปะ น้องใช้หลักการนี้ได้ทั้งหมด 1. คิดเลข หรือว่าทำงานต้องมีหลักฐาน โอเคไหม ต้องมีหลักฐานต่อไปนี้เนี่ยคิดอะไรก็แล้วแต่น้องจะเขียนใส่กระดาษลบเขียนใส่ iPad หรืออะไรอย่าไปลบมัน ผิดไม่เป็นไรโอเคไหมผิดไม่เป็นไรทุกคนทำผิดได้ นะครับไม่รู้ว่าในยุคนี้ครูที่โรงเรียนสอนว่าเด็กห้ามทำผิดหรือเปล่าไม่รู้แต่ในชีวิตจริงทุกคนทำผิดได้โอเคไหมแต่สิ่งสำคัญกว่าความที่ทำผิดคือ เราต้องรู้ ว่าเราผิดตรงไหน โอเคไหมเราต้องรู้ว่าเราผิดตรงไหน และเราย้อนกลับไปแก้ไขได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยสมัยพี่เรียนหนังสือนะพี่ก็ยังไม่รู้เรื่องนี้หรอกพี่เพิ่งรู้ตอนที่เรียนวิศวะนะ เวลาที่พี่คิดเลขผิดอ่ะพี่ก็จะทำอย่างนี้เลย เคยทำไหม เคยทำไหม ซึ่งอย่างเงี้ยครูก็จะด่าว่าแบบเธอสมุดเธอเลอะเหลือเกิน พี่ก็จะเอาลิปปินมาป้าย เดี๋ยวนี้ยังใช้ลิปปินกันอยู่นะ พี่ก็จะลิปปินมาป้าย ซึ่งการทำอย่างเงี้ยมันทำให้เราอ่ะไม่รู้ว่าไอ้ที่เราเคยทำผิดอ่ะมันคือเลขอะไร นึกออกว่า ในความเป็นจริงแล้วสมมุติว่า15มันผิดใช่ไหม หลักการที่เขาสอนก็คือให้ทำอย่างนี้ฮะขีดทีเดียว ให้รู้ว่ามันผิด นะครับ ถ้ามันผิดนะให้รู้ว่ามันผิดเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะว่าในโลกจริงอ่ะ ไอ้เลขที่เราคิดว่าผิดอ่ะ มันมีจริงของจริงอีกมันอาจจะถูกก็ได้ <laughs> นึกออกไหม สมมติน้องไปวัดตึกมา หลังนึงอ่ะ น้องอาจจะวัดผิด เพราะว่าเครื่องมือมันผิดอะไรเงี้ยแต่ว่าเลขที่น้องจดมาอาจจะเป็นเลขที่ถูกก็ได้ เราไม่มีทางรู้เลยดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไปฝนให้มันยึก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 อย่างเงี้ยหรือเราลิปไปลบอ่ะ เราจะย้อนกลับไปไม่ได้เลยว่าแต่เดิมมันคือเลขอะไรเห็นปะ ขีดทีเดียวพอนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะแต่ถ้าเกิดครูมัธยมด่าก็บอกครูว่าเนี่ยที่วิศวะสอนมา <laughs> ถ้าเขายังด่าอีกก็ทำตามที่เขาว่านะฮะแต่นี่คือหลักการจริงๆเวลาที่คนทำงานนะในสายของ พวกเหตุผลนะ เพราะว่าเราอยากรู้ว่าเราผิดตรงไหน เวลาที่เราย้อนกลับไปแก้จะได้แก้ได้นะครับโอเคเฉลยนะข้อนี้ตอบ18ข้อนี้ตอบ18ถูกแล้ว ความหมายของ18ก็คือไอ้ก้อนสีม่วงเนี่ย มีค่าเป็น0นะครับ ก้อนสีม่วงที่พี่ขีดให้อ่ะมีค่าเป็น0ทีนี้น้องต้องพิจารณาว่าทำไมก้อนสีม่วงอ่ะมันถึงมีค่าเป็น0มันมีประโยคนึงในโจทย์เห็นโจทย์ไหม ตอนนี้น้องเปิดโจทย์คู่ไปด้วยป่ะ ดูด้วยกันใช่ไหมมีประโยคนึงในโจทย์เนี่ย มันเขียนว่าเนี่ยฮะ A sec B เป็น subset ของ B sec C ครับ จำไว้นะ A intersect B เป็น subset ของ B sec C เอากระดาษขาวมา เดี๋ยวจะตีความคำนี้ให้ A sec B เป็น subset ของ B sec C นะครับ ประโยคนี้มันหมายความว่า A intersect B คือตัวนี้ฮะ คือตัวบนเนี่ยนะฮะ มันเป็นส่วนย่อยของ B sec C คือตัวนี้ครับ คือตัวนี้ครับ เห็นไหม เฮ้ยพี่เพิ่งเห็นว่าพี่เขียนวงเล็บผิดเดี๋ยวพี่แก้ให้มันถูกก่อน คือมันต้องวงเล็บตรงนี้ใช่ปะ วงเล็บตรงนี้ ดันลบไม่ได้แล้วด้วย อ่ะถูกแล้ว นะฮะ พอมันเป็น subset เขาอ่ะ ไอตัวเนี้ยมันเป็น subset ของตัวเนี้ย ก็คือมันเป็นส่วนย่อยไง แปลว่าจำนวน ค่าที่อยู่ข้างใน A sec B อ่ะมันถูกนับไปแล้วด้วย B sec C ทันไหม ค่าที่อยู่ข้างใน A sec B เนี่ยมันเป็นส่วนย่อยซึ่งจึงถูกนับไปแล้วด้วย B sec C และด้วยการสรุปอย่างนี้น้องเห็นตัวล่างไหม ตัวล่างมันคือส่วนซ้ำทั้ง3ตัวถูกปะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วตัวล่างเนี่ย มันก็คือส่วนที่มันมี sec C ด้วย sec B ด้วย sec A ด้วยเพราะนั้นไอเนี่ยส่วนล่างเนี่ยเป็นส่วนย่อยของตัวบนอีกทีนึงใช่ไม่ใช่ แล้วจริงๆส่วนล่างก็เป็นส่วนย่อยของตัวนี้ด้วยซ้ำไปใช่ไม่ใช่ ด้วยเหตุผลของการที่ไอ้แผงนี้มันเป็นสับเซตกันนะครับจึงทำให้ไอ้2ตัวนี้ที่เป็นสีม่วงมีค่าเป็น0เนี่ย เพราะว่ามันถูกนับไปแล้วใน B sec C ก็คืออยู่ใน7นับไปแล้วใน7คิดอย่างนี้ ทันไหม คิดอย่างนี้ ซึ่ง ตอนนี้ มันไม่เห็นภาพหรือว่า มันก็เลยยาก ดังนั้นข้อนี้พี่แนะนำให้วาดภาพประกอบด้วย เรามาดูภาพประกอบ พี่อยากให้หมดไปให้หมดเลยนะเดี๋ยวพี่จะเหลือแค่นี้นะแล้วพี่จะวาดภาพประกอบให้น้องดูนะ เวลาที่วาดไอ้อย่างเงี้ยให้เราวาดเป็น ช่อง7 สี ฟึบ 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 A B C นะครับ A sec B คือส่วนนี้ฮะ คือส่วนนี้ฮะ B sec C คือส่วนล่างครับ คือส่วนล่างครับ ดูเฉพาะตรงกลางก่อนดูเฉพาะตรงกลางก่อน ตรงกลางที่มีสีม่วงกับสีแดงไขว้กันเห็นปะตรงกลางใช่ไหม ตรงกลางเป็นส่วนผสมของทั้งสองส่วนใช่ปะ มันไขว้กันอยู่นะฮะ แล้ว A sec B คือก้อนสีแดงเนี่ยเป็นส่วนย่อยของก้อนสีม่วงเนี่ยฮะ ก้อนสีแดงทั้งแผงเลยรวมถึงตรงกลางด้วยนะเป็นส่วนย่อยของก้อนสีม่วงครับผม ดังนั้นแล้วเนี่ย ก้อนสีแดงทั้งแผงเนี่ยจึงไม่ต้องขีดค่าครับ มันถือว่าเป็นก้อนเดียวกันเพราะว่ามันเป็นสับเซตคือเป็นส่วนย่อย มันถือว่าเป็นก้อนเดียวกันทั้งแผงเลย มันเป็นก้อนเดียวกัน จบไป แล้วในข้อนี้มันคือเลข7อุ้ย มันคือเลข7โอเค เลข7จบครับ นะครับคิดเองเนี่ย จะรู้เรื่องไหม รู้เรื่องนะ